บอยรถบ้านสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านและก็ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่มอดเช่นเคยวันนี้ก็จะมาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นซึ่งเป็นกลุ่ม Eco Car น่าใช้มากสำหรับในท้องถนนทุกวันนี้ก็ในส่วนของการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับวันนี้มากับเจ้าแบรนด์ Toyota เจ้าคันนี้เลย Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2 G Plus ปี 2019 ตัวนี้เป็นโฉมปี Minor Change เนาะก็เป็นโฉมของปี 17 แต่ตัวโมเดลรถน่ะผลิตในปี 19 นั่นเอง คันนี้มากับความหล่อในเรื่องของสเกิร์ตให้กับรอบคันนั่นเอง แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ LED Daytime นี่นะแบบนี้เลย กรณีสตาร์ท แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้อีก 1 ชุดนี้แบบนี้รอตัวล้ออลลอยรุ่นนี้นะครับ เป็นล้ออลลอยจากโรงงานมาพร้อมกับยางใหม่ เรียกได้ว่าออกศูนย์ยางใหม่ของดันลอปเลยอ้าว เช่นกันนะครับ รุ่นนี้ก็ move จากไฟเลี้ยวตรงแก้มมาอยู่ที่กระจกมองข้าง แล้วก็สีกระจกเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับตัวสีของตัวรถรุ่นนี้สีเทาเนี่ยนานๆทีเข้ามาสัก1คัน ตัวกุญแจรุ่นนี้เหมือนเดิมนะครับเป็นกุญแจแบบรีโมทเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปเนาะรุ่นนี้เรียกว่าตัวท็อปเลยก็ได้เป็นตัว G Plus เดี๋ยวจะบอกให้ว่าความแตกต่างของรุ่น G กับ G Plus มีอะไรที่แตกต่างกันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะครับรุ่นนี้ก็มือจับจะเป็นโครเมียมถ้าเป็นตัว G ขึ้นไปเนี่ยมือจับจะเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวสี body ของตัวรถแต่ถ้าเป็นตัวโมเดลตัว J นะตัวมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองอ้าวนี่สเกิร์ตรอบคันรุ่นนี้ติดมาเขาเรียกว่าตัว BM Sport นะถ้าใครชอบ ตัวสเกิร์ตแบบนี้หรือถ้าไม่ชอบบอกได้นะเผื่อจะถอดเอาไปใส่รถตัวเอง <laughs> ล้อเล่นนะครับอ่ะ รุ่นนี้สัญลักษณ์จุดหนึ่งที่บอกว่าเป็นตัว G นะก็จะมีโลโก้ตัวนี้ของ Toyota เขาจะระบุตัวโลโก้มาให้เลยในรุ่นตัว E ขึ้นไปเท่านั้นว่าเป็นตัว E กับตัว G นะแต่ถ้าเป็นตัว G Plus จะไม่มีตัวระบุแต่จะมีจุดแตกต่างทางด้านในคันนี้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ให้อีก2จุดแบบนี้นี่เซ็นเซอร์2จุดแล้วก็กล้องมองหลังเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังรุ่นนี้ก็จะมีกล้องมองหลังในการ safety อีก1จุดนั่นเองอีกจุดหนึ่งรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนตัวเสาอากาศจากที่เป็นเสาอากาศแบบ หนวดกุ้งนะก็เป็นครีบฉลามมาให้จากโรงงานเลยมาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3เป็นแบบ LED แล้วก็ตัวไล่ฝ้ากระจกหลังนั่นเองนะเดี๋ยวเปิดดูด้านหลังก่อนที่จะเข้าไปตัวรถแล้วกันนะครับวันนี้อ้าวรถคันนี้ยืนยันการันตีได้เลยว่าเป็นรถบ้านแท้ 1,000% เลยไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวหัวน็อตเดิมๆตั้งแต่หน้าเครื่องยันด้านหลังเลย แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยใส่พรมแบบนี้มาให้ทั้งตัวรถเลยนะพรมแบบนี้สวยๆเหมือนเดิมถ้าเป็นกลุ่มรุ่นนี้จะเรียกว่าเป็นรุ่นแฮชแบ็กหรือเรียกว่า 5 ประตู ตัวยาริสเนี่ยจะมียาริส ATIV แล้วก็ยาริสแบบแฮชแบ็กถ้าเป็นแบบแฮชแบ็กก็สามารถพับตัวเบาะที่นั่งแถวที่ 2 ไปได้ ทำให้สามารถเก็บสัมภาระได้มากกว่าเดิม ดูด้านหลังกันแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันสักนิดนึงนะครับ เปิดให้แบบนี้เลยก่อนเข้าไปข้างในนะครับก็ดูตัวด้านข้างแผงคอนโซลพวกนี้นะถ้าเป็นของตัวโตโยต้าก็จะเป็นตัวพลาสติกขึ้นรูปแต่จุดหนึ่งที่เขามีความโดดเด่นก็คือตัวมือจับตรงนี้จะเป็นตัวหนังตัดด้วยดิ้นด้ายสีแดงตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยดิ้นด้ายสีแดงอย่างที่บอกนะพรมสวยๆติดมาแล้วเหมือนตัวรถทำให้รถมีความสวยมากยิ่งขึ้นอีกจุดนะครับคันนี้เพิ่งติดฟิล์มในส่วนของลามิน่ามาให้รอบคันโอ้เรียกได้ว่าฟิล์มก็เพิ่งติดมาใหม่ตัวรถก็ใหม่เอี่ยมพรมใส่มาให้ป้องกันคราบสกปรกต่างๆที่จะซึมไปถึงตัวรถนั่นเอง อีกจุดหนึ่งนะครับรุ่นนี้เป็นแบบ Push Start รุ่นนี้ใช้งานอยู่เพียง 52,000 กิโลเท่านั้น เรียกว่ายังใช้งานน้อยจุดอื่นต่อมานะครับรุ่นนี้เมื่อเป็นตัวท็อปหรือตัว G นะ G Plus ก็จะมีตัวจอจากโรงงานเป็นของ Toyota โดยตรงเลยตัวจอเป็นระบบสัมผัสเหมือนเดิมนะครับตัวแอร์เป็นแอร์แบบดิจิตอล ก็สามารถปรับความเย็นได้แบบอัตโนมัติเกียร์เป็นเกียร์แบบ CVT ขั้นบันไดแบบนี้นะเกียร์อัตโนมัติพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แต่รุ่นนี้เนี่ยจะรองรับในส่วนของการปรับโหมดเครื่องเสียงได้นิดหน่อยแล้วก็รับโทรศัพท์มือถือได้นะจุดหนึ่งแต่อย่างที่บอกเกริ่นนำไปนะครับว่าคันนี้ พอเป็นตัว G Plus เขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของตัวระบบถุงลมนิรภัยที่มากกว่าตัว G ถ้าตัว G เนี่ยจะมีในส่วนของคอนโซลหน้า แต่ถ้าเป็นตัว G Plus ระบบความปลอดภัยของเขาจะมีในส่วนของคาน A คาน B ด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของคานด้านหลังอีก 2 จุดอันนี้นะคุณสังเกตตัวโลโก้ของเขาเรียกว่า SRS Airbag ก็คือถุงลมนิรภัยให้เพิ่มมาที่คาน A และคาน B เปิดเข้ามาด้านหลังแบบนี้โอ้เบาะหลังสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะโอเคในเมื่อบอกตัวลักษณะของตัว คุณสมบัติของตัวรถไปแล้วหลายคนคงอยากรู้ราคาค่างวดนะของเจ้า Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2 G Plus คันนี้กันแล้วว่าเอ๊ะ บอยรถบ้านของเราเนี่ยตั้งราคาค่าตัวของน้อง Yaris คันนี้ไว้เท่าไหร่นะครับคันนี้บอยรถบ้านตั้ง 495,000 บาทนะ ใครอยากเป็นเจ้าของ Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2 G Plus ปี 2019 การใช้งานอยู่ 52,000 กิโล และรับประกันว่าเป็นรถบ้านแท้ 1,000%เลยอะแต่ถ้ามีการผ่อนคันนี้ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าใครอยากได้เจ้า Toyota Yaris ไปครอบครองก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ นี่เลยทางด้านล่าง หรือจะทักมาที่ช่องทางเพจก็ได้ว่า อยากจะได้น้องไปครอบครองสักหนึ่งคันนะ อยากจะได้น้องไปใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอแนะนำโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ตัวรถสวยๆ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ